แบบฝรั่ง ก็คือถ้าเราไม่มีโทนเนอร์ใช่ปะเราสามารถใช้ลิปสติกได้เลย แต่ว่าต้องเป็นลิปสติกสีที่มันเป็นโทนเดียวกับหน้าเรา พี่ก็เลยรู้สึกว่า อันเนี้ยน่าจะได้ วิธีการก็คือ ทำแบบนี้ ปื๊ดปาดไปเลย
ตรงใต้ตาใช่ไหมพี่
ตรงใต้ตาปาดไปเลยนะ ให้เป็นแดงๆแค่นี้ก่อนก็ได้
อือฮึ ได้ครับโอเค
ปาดใต้ตาเสร็จปุ๊บแล้วถ้ารู้สึกว่ามันน่าเกินไป ก็เกลี่ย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  ให้แดงๆเลยใช่
เบาไป
นั่นแหละ ปาดไป แล้วถ้ามันอันนี้มันจะหมดแล้วไงอีแท่งใหม่ข้างบนอีก ก็ใช้มือก็ได้
ได้
อาจจะน้อยไปเดี๋ยวช่วยให้มันเท่ากัน
โอ้ยไม่ใช่พี่
<laughs> ไม่ต้อง อ่ะปาดนะ
อืมฮึ
ช่วงหน่อยที่รู้สึกตาบางทีอ่ะคนเราตาดำไม่เท่ากัน ถ้าสมมติตาซ้ายดำกว่าก็ให้มันเข้มขึ้นนิดนึงได้ อันนี้จะเป็นการปรับสภาพผิว สมมติว่าเราอ่ะไม่ปรับสภาพผิวโดยวิธีนี้ใช่ป่ะแล้วถ้าเราทา พวกรองพื้นลงไปเลย เราจะเห็นสังเกตว่าตาเราอ่ะจะขาวโป๊ะ แล้วมันก็จะลอย เพราะงั้นเราต้องทำมิติให้มันกับมันก่อน ทีนี้ขั้นตอนต่อไปก็คือผมมันจะใช้คาแรง อันนี้ไม่รู้ว่าเบอร์อะไรอ่ะ อยู่ตรงไหนวะ คาแรงเบอร์103แล้วก็จะใช้แม็กที่เป็น Light Full นะครับ เบอร์30อันนี้อยากใช้อันไหนเลือกได้เลย แต่ว่าวันนี้แนะนำใช้ตัวนี้ก่อน
โอเคอะ
ตัวนี้มันจะเป็นสกินแคร์ในตัวด้วย เพราะฉะนั้นอ่ะ มันจะเหมือนช่วย เวลาทา โดยปกติเราจะทาใต้ตาก่อน พอเราแปะไปที่ใต้ตาเสร็จแล้วใช่ปะเราเกลี่ยใต้ตาแต่ไม่ต้องเกลี่ยให้เป๊ะมากนะ เกลี่ยให้มันแบบประมาณนึงก่อน ให้มันดูแบบหนาๆอย่างเงี้ย แล้วก็ทิ้งไว้เลย เกลี่ยเกลี่ยเกลี่ย เกลี่ยหนาๆปึ้ง ทิ้งไว้ ทิ้งตรงไหนนิดนึง อ่ะ ลองทำตามเลย ปึ้ง แล้วก็ทิ้งไว้
อือฮึ
พอทิ้งไว้เสร็จแล้วก็ เราจะชอบทำแบบนี้ นี่ไง จุดตรงไหนที่เป็นรอยก็จุดตรงนั้นเลย ตรงไหนเป็นรอยแล้วก็จุดตรงนั้น เนี่ย ตรงไหนเป็นรอยจุดไปเลย เป็นรอยจุดจุดจุดตรงเป็นรอย แล้วก็เกลี่ย <laughs> พอ เสร็จปุ๊บ ทำใต้ตาก่อน ทำใต้ตาก่อน
มันหนาไปใช่ไหม
<laughs> ก็ถ้าสมมติว่ารู้สึกว่าหนาไปใช่ป่ะวิธีการก็คือ โปะตรงนี้แล้วก็ไปให้มันกระจายไปอยู่ตรงอื่น
อ๋อ
ใช่
อือฮึ
เนี่ยสังเกตป้าหน้าเราก็จะขาวขึ้นนิดนึง อุ้ย สีเดียวกับหน้าพีเลยนะ
อันนี้ต้องทาเต็มหน้าไหมพี่
ทาเต็มหน้าแต่ว่าเอาใต้ตาให้เสร็จก่อนเพราะว่ามันจะต้องมีตัวอื่นเพิ่ม เนี่ย ด้วยความที่ช่วงนี้ผิวหน้าผมมาดีไม่ค่อยสิวขึ้นคือแบบโชคดีมากเลยช่วงถ่ายละครเนี่ย สิวไม่ค่อยขึ้นมันก็เลยไม่ต้องแต่งอะไรเยอะ เราเป็นคนที่แต่งหนาไม่ได้ถ้าแต่งหนาแล้วโป๊ะ จริงๆไอ้นี่ไม่มีอ่ะ พี่ขวัญลองดูตรงนั้นให้หน่อยดิมี ไอ้นี่ปะ
อะไร
ลองเครื่องสำอางอ่ะ
เออเหมือนเก็บไปแล้วนะ
นั่นแหละอยู่ตรงไหนที่เธอเก็บไปอ่ะ
น่าจะรวมอยู่ในกระเป๋าหรือเปล่า
นี่นะ
ไม่มีอ่ะถ้าไม่มีในนั้นก็ไม่มีแล้วนะ
ไม่ที่อยู่บนโต๊ะอ่ะไม่เกี่ยวกับที่เธอเอาไปสิ
พี่ขวัญขโมยไปเหรอ
ไม่มีแล้วนะ
ไม่มีเลยเหรอ
อืม
อันนี้เป็นทริคนะ อ่ะสมมติว่า
อืม
เอาให้ทั่วหน้า ตรงวงจมูกนี้ด้วย ฝั่งเนี้ย อันนี้คือทริคนะสำหรับใครที่อยากสายฝออยากให้มีมิติอยากให้ดูแบบ หน้าดูมีมิติมากขึ้นอ่ะมันจะต้องทาทั้งหมด4จุดตามนี้ จุดแรก ทุกคนสังเกตดีนะอันนี้คือตาของเราใช่ปะอันนี้คือ หางตาเราทาตรงหางตาแบบนี้ ทาหางตาแบบนี้ พอทาหางตาเสร็จปุ๊บตรงดั้งซ้ายขวา ตรงปลายจมูกซ้ายขวา นี่นะดั้งจมูกตรงคาง แล้วก็ตรงแก้มแต่สำหรับใครที่มีบลัชออนที่เป็นสีชมพูสามารถทำทีหลังก็ได้ อย่างผมใช้อันนี้เป็นแบบเวลาเราไปเที่ยวเราจะพกอะไรน้อยๆใช่ปะเราก็พยายามทำให้สิ่งนี้มันเกิดคุณค่ามากที่สุดทำได้หลายขั้นตอนมากที่สุด ก็เอาไปเลย นี่สิ่งที่เกิดขึ้น ก็คือเป็นประมาณนี้ปึ้งปึ้ง พี่จำนะ ตา
หางตาปุ๊บ
ตรงดั้งตรงนี้ตรงปลายจมูก
ดัง ปลายจมูก คาง
ตรงแก้มแล้วก็คาง
ครับผม
แล้วก็เกลี่ย เกลี่ยไปเลย เกลี่ย เกลี่ยออก เกลี่ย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  เกลี่ยเกลี่ย เกลี่ยเกลี่ย เกลี่ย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  เกลี่ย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  เสร็จนี่คือเสร็จแล้ว แต่ว่า พีท
ยังไม่เสร็จ
สิ่งที่จะต้องเพิ่มของพีทคืออันนี้ เดี๋ยวจะบอกว่าทำยังไง
ได้ครับ
แล้วเราก็ทาปาก ปึ้ง เราก็ทำให้ปากมันชุ่มชื่นแบบ เสร็จแล้ว นี่คือการแต่งหน้า แบบฉบับ isbanky แล้วก็ถ้าอยากให้เครื่องสำอางติดทนนานนะครับ ผมก็จะใช้ตัวนี้คือ ของ มันเป็น airbrush อะ ตัวนี้ ยี่ห้อว่าอะไรวะ อะไรอะ อะไร Timber สักอย่าง เอ๊ะทำไมอยู่ดีก็จำไม่ได้
ใช้อันไหนนะพี่แต้มตรงตาใช่
อันนี้เสร็จแล้วใช่ปะ เสร็จแล้วก็ใช้ลิป
นี่บ้านเดิม
ใช่ อ่ะ แล้วก็ ฉีดตัวสเปรย์ล็อกหน้านะครับ เสร็จ ก็จะเป็นลุคนี้ เก็บเพิ่มนิดนึง โอเค <laughs> ตรงเปลือกตาพอ ไม่ต้องออกมาเยอะ ตรงแค่ตรงเนี้ย ช่วงเปลือกตา
นี่เหมือนโดนอะไรต่อย
<laughs>
อุ้ย แล้วก็เอามาตรงนี้ได้นะพี่นะ
ได้เกียร์ ได้ โอเค ดี พอแล้ว พอแล้ว โอเค ถูก <laughs> เขาบอกเป็นเกอิชาแล้ว คือตาแดงกลายเป็นเกอิชา รู้จักเกอิชาปะ
โอเค
ญี่ปุ่นอะ
ไม่รู้ครับ แล้วก็ตรงนี้
เออ ใช่ ก็คือช่วงแก้ม ก็คืออยากให้แก้ม ชมพูมากชมพูน้อยเนี่ยอยู่ที่เราเลยว่าเราจะ อยากน้อยหรือมาก แล้วก็จบ เราก็จะจบด้วยน้ำหอม ซึ่งน้ำ อ๋อ นี่ไง brush on เจอแล้ว นี่คือ brush on เราถ้าสมมติแก้มไม่แดงสามารถใช้ brush on ได้เลย เราก็จริงๆ อันเนี้ยสำคัญมากเลยสำหรับเวลาไปออก กองหรือว่าไปอะไรคือมันจะเป็นแป้งคุมมัน ผมใช้ของนา คือดีมาก สมมุติว่าเรา ปุ๊บ เราก็สามารถเอาแป้งคุมมันลงไปได้อีก ช่วงที่เราจะมัน ก็เป็นการล็อกหน้าไม่ให้มันไปกว่านี้
Yeah.
จบคนเข้ามาดูงงหมด เกิดอะไรขึ้นในไลฟ์นี้
นี่
เอ้ยถูกทาค้างยัง
ครับ
โอเค เสร็จปุ๊บใช่ไหม สิ่งที่พี่ต้องทำต่อเลยคือนี้ อันนี้คือเป็นเขาเรียกว่า shading ให้หน้า มีมิติ เวลาเฉดก็ช่วงนี้
อืม contour ใช่ไหมพี่
ใช่ เป็น contour อ่ะ ซ้าย อ่ะ ลองทำเองก็ได้ จะได้ถนัด
เป็นยังไง
เอาท่าจับแปลกมากจับอย่างนี้ดิ
เนี่ย
จับมันปากกาแล้วก็ปัดปัด แล้วเวลานั่งก็เก่งนั่งอย่างนี้ แล้วก็ทำตามรอย นั่นแหละ สร้างเงาให้กับหน้าถูก แล้วก็ส่วนใหญ่คนจะมีเหนียงคือตรงนี้ นี่ ตรงนี้ พอเราต้องทาช่วงเนี้ยเข้มนิดนึง อ่ะ เพิ่มเลย
ตรงไหนนะ
ตรงนี้ นี่ละ นี่ละ เออ อ่ะ จริงๆอีกนิดนึง เสร็จ พอเสร็จปุ๊บ ของพีทอ่ะ จะต้องลงตัวนี้ อุ้ยแต่ว่าพีใช้เครื่องสำอางเบอร์นี้เราหน้าขาวเลยนะ แล้วเป็นขาวแบบไม่โป๊ะ
อืมแต่อันนี้ผมเกี่ยวมันเป็นคราบเลย
อ๋อ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาน้ำแร่ตบหลับตานะเสร็จปุ๊บ ก็ทาลิป ลองทาสีนี้ดูก็ได้ หรืออยากลองสีนี้ก็ได้ ได้หมดเลย หรือจะอันนี้ก็ได้
อันนี้คือลิปเหรอ
ใช่ ก็เป็นลิป ของพี่สีนี้ดีกว่า อันนั้นของกุชชี่
จริงเลย
พอทาเสร็จปุ๊บเราต้องการให้ปากมันแบบมีความชุ่มชื้นมากขึ้น เราก็ใช้อันนี้เพื่อให้มันเป็นเจล
เขาเรียกว่าอะไรนะพี่
ๆตัวนี้มัน เขาเรียกว่ามันเป็นลิปกลอส
ลิปกลอส
แหละนั่นแหละโอ้ยซึ่ง ใช่ ถูก แต่ว่าข้อเสียของลิปกลอสเนี่ย มันจะหายไวถ้าเราตอนที่เราแต่งใหม่ๆเราจะรู้สึกอุ๊ยเข้มจังเดี๋ยวแป๊บนึงก็หายละ <laughs> เพราะว่ามันไม่ได้อยู่ได้นาน เสร็จปุ๊บจบด้วยล็อกหน้าไว้เลย หลับตานะ เรียบร้อย ก็เสร็จแล้วกับการแต่งหน้า แบบไวๆอันนี้คือเป็นแบบไวๆนะ คือถ้าแบบช้าก็จะเป็นอีก step หนึ่งแล้วก็สุดท้ายเราก็จะฉีดน้ำหอมอ่ะวันนี้มีน้ำหอมให้เลือกพกมาแค่2อันวันนี้คือ YSL กับ Tom Ford อยากฉีดอันไหนเลือกได้เลย
มีทอมโสดกลิ่นปลาเผาไหม
<laughs> ไม่มีอะดิ
เห็นพี่มอสเขาบอกว่าทอมฟอร์ดเขาใช้ได้ทอมฟอร์ดใช่ไหม
ใช่มอสใช้ Tom Ford ติดแกรมไง
ยิปแซง
เธอรู้ไหมขวด10,000 กว่าบาท
ทอมฟอร์ดหรือยิป
เนี่ย ยิบแซงก็จะประมาณ
อืม
3,000 4,000
นี่มันเข้าไม่ได้แล้วอะ
นี่ครับวันนี้ใช้ของยิปแซง
อ่ะผม Tom Ford ก็ได้จะได้กินมากิน
แล้วก็
ฮัลโหลได้ยินไหม
อืม
เขาบอกว่าเวลาฉีดให้ฉีดตรงที่ เหงื่อออก เพราะงั้นอ่ะช่วงนี้ก็คือตรงนี้ แต่ว่าเคยเห็น trick คนหนึ่งเว้ยเขาบอกว่าอะไรปะเขาบอกให้ฉีดที่มือแล้วทำอย่างนี้แล้วเวลาเราไปคุยกับใครอย่างเช่นแบบ หรือแบบสวัสดีครับหรือว่า
อืม
bye bye อ่ะเราอ่ะน้ำหอมไปตรงนี้แล้วมันจะฟุ้งแล้วมันก็คนนั้นก็จะรู้สึกว่าอุ๊ย
อืม
ตัวเราหอมจังผมมาใช้ trick นี้เวลาไปเดินพรมก็คือฉีดที่มือพอฉีดที่มือปุ๊บเวลาเราไหว้เวลาเรา bye bye อะไรเงี้ยน้ำหอมเรามันขยับมันก็จะฟุ้งตลอด อันนี้ก็เป็นอีก trick หนึ่งเสร็จแล้ว กับ makeup นะครับก็ต่อไปคือทำผม ซึ่งทำผมต้องให้คุณครูพี่มอส <laughs> เพราะว่าแบงกี้ทำผมไม่เป็น แต่งได้แต่หน้านะครับ ก็จะชอบใส่หมวกเอาเพราะว่าทำผมไม่ได้นะครับ โอเคก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเราไปทำคอนเทนต์ทำงานกัน
หัวเหม่งมาก
ไว้เดี๋ยวมา มีอะไรแล้วเดี๋ยวมาเขาเรียกว่าทำให้ดูอีกทีนะครับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วเพียงเท่านี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย